คู่มีเยอะไหมคะที่ติดต่อมา
เยอะมี fan meeting ด้วย
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ได้ตอบตกลงว่าจะอะไรยังไงดีครับผมเพราะว่าเหมือนตอนนี้ทางน้องเขาก็จะค่อนข้างไปทำธุรกิจ
ยังบริหารเวลาไม่ได้อืมใช่
แล้วก็ไม่งั้นเดี๋ยวแม่เขาจะด่าผมว่า
<laughs>
ชวนน้องที่ติดต่อมาเป็นเล่นคู่กันเยอะเยอะมากเลยครับผมเขาเรียกว่าเป็นเรียกคู่จิ้นหรือเปล่า
คู่กัน
เอ้ยเดี๋ยว
เรียกว่าอะไร
อย่าโชว์นะเริ่มนะ
ไม่ใช่คู่จิ้นแล้วเรียกว่าอะไร
เฮ้ย
แป๊บนึงสถานะ
หรือคู่จริงอะหรือคู่จริง
แล้วเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
ไม่เรียกว่าคู่จิ้นแล้วเรียกว่าอะไร
คู่จิ้นมันเยอะแล้ว
เรา take สองได้ไหมเหมือนเมื่อกี้ไม่
ไม่ได้แล้ว
ไลฟ์แล้ว
ได้พูด
ไม่ได้แล้ว
ไลฟ์แล้ว
คู่จิ้นเยอะแล้วเป็นคู่อื่นบ้างนะ
คู่อะไรคู่อะไร
เป็นคู่อะไร
คู่อะไรดีคู่อะไรดี
คิดไม่ทันแล้วตอนนี้
เออ
ตอบแล้ว
ช็อต
เป็นอะไรก็ได้พอโตแล้ว ปล่อยจอยคู่ปล่อยจอย
ไม่จะได้เขียนถูกคำว่าเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยมันเขียนยาก
อ่า เพราะหลายๆคนก็รอคำตอบอยู่
เป็นอะไรอยากเป็นอะไร
เป็นคู่ที่พัฒนาความสัมพันธ์
partner เป็น partner
ไปเป็น
มันยาวไปค่ะ
พัฒนามัน
ไปแต่ว่าไปเป็นอะไร
มัน ยาวไป เป็น
ไม่เป็น
เป็นคนรู้ใจ สั้นละสั้นละกำลังดี
เอาเป็นคนรู้ใจกำลังดีใช่ไหม
อ่า
เป็น partner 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 แล้วกัน
เป็น partner เป็น partner ที่ดี
อ๋อ
ตอนนี้ต้องเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่ามิวตุลหรือว่าตุลมิวหรือว่าไงสำหรับคู่เรา
อยากมีภาษาไทยอ่ะ
ไม่
ยังไม่
ชื่อคู่เรา
จบไม่จบ
จบเลย
มันยาก
ไม่จบ
Any terms ครับได้
Any terms เลยเหรอ
Any term
ผลที่แบบอ่ะตัดสินใจมาคู่กัน งานนี้แล้วกันประเดิมคืออะไรเอ่ย
ก็เป็นคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยครับผมก็หลังจากที่เราไปเที่ยวกันมาพักผ่อนกันมาทางตอนสงกรานต์ครับผมก็รู้สึกว่า
พักผ่อน
หลังจากที่ผ่านมาก็ได้ไป พบปะครอบครัวแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะ ห่างหายจากการที่มาอีเวนต์
งานอีเวนต์
แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะกลับมาหลังสงกรานต์มีงานคู่กันเลยก็น่ารักดีครับ
ครับ ครับ
แต่จริงๆก็เหมือนทำงานคู่กันอยู่เรื่อยๆ
ก็ผมก็คือจริงๆพี่เมลเขาทำงานบันเทิงเป็นหลักเลยใช่ไหมครับเราก็จะแบบมีบางทริปหรืออะไรที่เราช่วยแบบ assist ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเผื่อได้ช่วยหยิบจับอะไร
อืม
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นงานพวกถ่ายแบบครับเป็นถ่ายพวกแฟชั่นที่ไปคู่กันครับ
อืม ครับ
งานคู่มีเยอะไหมคะที่ติดต่อมา
เยอะมี fan meeting ด้วย
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ได้ตอบตกลงว่าจะอะไรยังไงดีครับผมเพราะว่าเหมือนตอนนี้ทางน้องเขาก็จะค่อนข้างไปทำธุรกิจ
ยังบริหารเวลาไม่ได้อืมใช่
แล้วก็ไม่งั้นเดี๋ยวแม่เขาจะด่าผมว่า
<laughs>
ชวนน้อง
ไม่คือตุลจะ พักงานในวงการ
คือเอาเป็นว่าเหมือนคือตัวเรื่องบริหารเวลามาทำงานวงการอ่ะตุนยังทำได้ไม่ดีครับทีเนี้ยเราก็แบบมีภาระที่ต้องทำงานกับที่บ้านเยอะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าโหสำคัญในการทำโครงการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกบอกว่าถ้าบริหารเวลาได้เราจะรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนก็เฟดลงซีรีส์ก็ยังไม่พร้อมจะรับเลยเพราะว่าคือซีรีส์ติดต่อกันมาเยอะมากแล้วผมก็บอกว่าเออเราไม่สามารถบริหารให้ไปถ่ายได้ในขณะที่ทำงานประจำด้วยครับ
อืม
คือเราก็ยังเอาแบบว่าธุรกิจข้างนอกเป็นหลักก่อน
คือทำที่บ้านเป็นหลักเลยครับ
เขาได้ตังค์เยอะให้เขาทำเถอะจริงๆ <laughs> แค่นั้นแหละ
เสียดายไหมอ่ะโอกาสเข้ามาเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
เยอะ มันแบบ แฟนๆรอ
อ๋อ
ค่ะ
อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก
เสียดายไหม็คะ
เดี๋ยวดูแบบเรื่อง ความเขาเรียกความเหมาะสมอะไรอย่างนี้ครับผมกับเรื่องการบริหารของตัวเองนี่แหละการบริหารเวลาว่าสามารถทำได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าเล่นคู่กันอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็
ก็
พี่มิวเขารอได้
ที่ติดต่อมาเป็นเล่นคู่กันเยอะเยอะมากเลยครับผม
อะไรเหรอ
แสดงว่าตอนนี้ก็กำเนิดคู่จิ้นคู่ใหม่เป็น
แต่แค่
มิวตุลตุลมิว
เขาเรียกว่าเป็นเรียกคู่จิ้นหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยว
เรียกว่าอะไรอ่ะ
อย่าโชว์นะเริ่มนะ
ไม่ใช่คู่จิ้นแล้วเรียกว่าอะไร
เริ่มนะแป๊บนึงสถานะ
หรือคู่ตีนะหรือคู่ตี
แล้วเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
ไม่เรียกว่าคู่จิ้นแล้วเรียกว่าอะไร
เรา
คู่จิ้นมันเยอะแล้ว
take สองได้ไหมเหมือนเมื่
ไม่ได้
ไม่ได้
หายไปแล้ว
อกี้ไม่ได้พูด
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
คู่จิ้นเยอะแล้วเป็นคู่อื่นบ้างนะ
คู่อะไรคู่อะไร
เป็นคู่อะไร
คู่อะไรดีคู่อะไรดี
คิดไม่ทันแล้วตอนนี้
เอาแล้ว
ช็อต
เป็นอะไรก็ได้พอโตแล้ว ปล่อยจอยคู่ปล่อยจอย
ก็ ไม่จะได้เขียนถูกไอ้คำว่าเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยมันเขียนยาก
อ่า เพราะหลายๆคนก็รอคำตอบอยู่
เป็นอะไรอยากเป็นอะไร
เป็นคู่ที่พัฒนาความสัมพันธ์
partner เป็น partner
ไปเป็น
มันยาวไปค่ะ
พัฒนาไปเป็น
ไปแปลสามารถไปเป็นอะไร
มันยาวไป เป็นไปเป็น
ไม่เป็น
เป็นคนรู้ใจ สั้นละสั้นละกำลังดี
เอาเป็นคนรู้ใจกำลังดีใช่ไหม
อ่า
เป็น partner เป็น
ได้ไหม
เป็น partner เป็น partner
partner เป็น partner เป็น partner แล้วกัน
ที่ดี
ตอนนี้
อ๋อ
อยากมีภาษาไทยอ่ะ
ต้องเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่ามิวตุลหรือว่าตุลมิวหรือว่าไงสำหรับคู่เราคู่จิ้
ไม่จบ
ยังไม่จบเลย
นคู่เรา
ไม่จบไม่จบ
ยาก
Any terms ครับได้
Any terms เลยเหรอ
any term anything
จริงๆตอนนี้คือรอระยะเวลาหรือรออะไรเอ่ยที่แบบจะแบบให้คำจำกัดความที่แบบชัดเจน
อ๋อเรื่องความละเอียดของความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
สถานะอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาใจร้อน
ขอละเอียดละเอียดกว่านี้
อ๋ออากาศมันร้อน
ได้ครับช่วงนี้ร้อน
เมื่อหลังมันเฉยๆ
เริ่มร้อนเลยเหรอคะ
นะครับ
เริ่มร้อนเริ่มร้อน ก็คิดว่าเหมือน เขาเรียกว่า
ก็อย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละคืออะไร
อะไรก็ได้
ยังไง
ไม่ต้องรู้กันหรอกว่าคบกันแบบไหนครับ
มันเขียนยาก
เพลงหรือเปล่า
ไม่ต้องหาคำ
มันเขียนยากเหรอ
ไม่มาเพื่ออธิบาย
ไหนมา
มันเขียนยาก
ก็ partner ครับเป็น partner
เป็น partner กันแล้วกันเป็น partner
เป็น partner ที่ดี
partner ที่น่ารัก
ตุลเคยเห็นสัมภาษณ์พี่มิวก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะกลับมาไหมได้เคยดูสัมภาษณ์
ก็ถ้าวันไหนที่แบบมีไม่ได้เรียนหนักเกินไปก็เห็นครับ ก็จะแบบ
แล้วเวลาที่เขาพูดถึงความรักพูดถึงแฟนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงอะคะ
เราเขินไหม
ก็ ปล่อยจอยครับก็ <laughs> ผมแบบว่าเชื่อเลยแบบคือพี่มิวเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็รู้ว่าเขาอยากพูดอะไรเขาก็แบบว่าmanage ได้อยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราให้เคารพการตัดสินใจ
แต่แบบว่ามันมีอารมณ์แบบเขินไหมไม่หยอดหวานอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น feel แบบว่า
เขินเอยเขินเอย
เออเขินเอยเขินเอย
โทรคุยกันเขินกว่านี้อีกมั้ย
อ่า
เนี่ยเราก็พูดให้เขาถามอีกแล้ว
แปลว่าโดยปกติเวลาคุยกันเขาก็หวานแบบนี้หรอ
ก็เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกครับ
นี่
เราทั้งสองคนใครติดใคร
นี่มัน
ตอนนี้พี่มิวเขินไหม
อ๋อเหรอ
มิวเขินไหม
นิดนึงนิดนึง
ไม่แต่ก่อนหน้านี้มิวเวลาสัมคนเดียวจะแบบดูอันนี้กว่านี้
หรอเขา
ดูตอบแบบ
แต่วันนี้ดูแบบดูนิ่งลงอ่ะ
เรียกว่า เขาเรียกว่า คือเรื่องเก็บอาการ
เก็บอาการอะไรอ่ะ
เก็บอาการ เก็บอาการดูงี้ปุ๊บหรอวันนี้
อ่า
เดี๋ยวดูไม่คูลเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ไง
ดูมีอะไร
เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
แล้วก็แอคแอสกับผู้ใหญ่
อ๋อ
อ่า
แต่พอกลับมาครั้งนี้พอรับงานเป็นอะไรเงี้ยทาง ครอบครัวว่ายังไงบ้างคะ
ผมเหรอครับ ต้องตุนเหรอ
เรื่องครอบครัวเรื่องครอบครัว
เขา ถามตุลค่ะว่าแบบว่าพอกลับมาแบบรับงานอะไรอย่างเงี้ยทางครอบครัวว่ายังไง
อืมคือครอบครัวก็ให้อิสระในการตัดสินใจอยู่แล้วนะครับก็ตั้งแต่เรื่องที่จะตัดสินใจไปเรียนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเชื่อว่าตุลเลือกได้หมดตุลแบบว่าเขาเชื่อใจ
อืมอืม
อ่า
แล้วก็ อย่างเรื่องที่เรียนไปเรียนมาแล้วใช้ความรู้กลับมาทำงานเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากกว่าผมก็รู้สึกว่าต้อง manage กับสิ่งนี้ที่จะเป็น growth ในอนาคตของเราไปด้วยฉะนั้นผมก็ให้ความสำคัญกับว่าเป้าหมายระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะ shifting มาทำหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราได้รับโอกาสหลาย ๆ ทางมาเราก็ควรจะคว้าไว้อะไรอย่างเงี้ยคุณที่บ้านก็ไม่ติดเหมือนกันครับ
แปลว่าที่บ้านค่อนข้างเคารพการตัดสินใจ
ตั้งแต่เด็กใช่ครับดี
ทุกเรื่องไหมคะ
<laughs>
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องครับ ทุกเรื่อง support ครับที่บ้าน support หมด
พออย่างเวลาที่พี่มิวไปเที่ยวกับที่บ้านไปกินข้าวกับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไง
เขาก็อยากรู้ว่าแบบโอ้โหระดับพี่มิวเขาทำงานอะไรแบบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะถามว่าเป็นห่วงพักผ่อนพอไหมลูก
อ่า อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ <laughs> ประมาณเนี้ยครับประมาณเนี้ย
ครับ
พี่มิว
แล้ว
แม่แล้วรู้สึกเกรงไหมคะเวลา
พี่มิว
ไปเจอครอบครัว
ไปเจอครอบครัวของพี่ตูน
ตุลเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อผมครับเรื่องเป็นครอบครัวเหรอครับ
ใช่
จ้ะ
ก็รู้สึกว่าเหมือนก่อนช่วงเวลาที่ได้มาเรียกว่าไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าไปทานข้าวอะไรด้วยกันเหมือนเราทำความรู้จักกับทางครอบครัวเขามา
อื
สักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าความเกรงก็ลดน้อยลงมาเรื่อยๆ
ม
เก่งไหมคะเวลาเจอตอนที่เจอพ่อแม่ตุนแรก
เจอครอบครัวเขาถ้าครั้งแรกอะเกรงแต่ว่าไปเรื่อยๆคือต้องบอกว่าครอบครัวเขาน่ารักมากๆเราก็รู้สึกว่าเราผ่อนคลายที่ได้อยู่
อืม
ๆพ่อตุนดุปะ
ด้วยกัน พ่อคุณไม่ดุ
อ่ะ
พ่อปล่อยจอยมาก
เรียกว่าตอนนี้คือ
จริงพ่อ
แม่น่ากลัว
เราก็สนิ
ทั้งพ่อ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนคนใน
ทกับครอบครัวเลย
เป็น
ครอบครัว
ครอบครัว
คนในครอบครัว
แล้วใช่
เดียวกัน
แล้ว
ไหมคะ
ต้องถามครอบครัวเขาสิ
อ่า ตุลเป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้วใช่ไหมคะเป็นเหมือนคนในครอบครัวใช่ไหมตอนนี้
พ่อกับแม่ว่าไงบ้าง
ครับ ก็ไปมาหาสู่กันได้ตลอดแบบ
เออ
ครับ
ถามความข้างรักใครข้างรักมากกว่ากัน
รักอะไรฮะ
ข้างรักข้างรัก
ความคลั่งรักเขาถามว่า
moment ข้างรักใครข้างมากกว่ากัน
ความคลั่งรัก
เวลารักอะไรเราก็ เขาเรียกอะไรอะเต็มที่อืม
ผมก็เต็มที่กับ ความรักอย่างนั้นพอๆกันละกันพอๆกัน
ครับ ครับ
มองกัน
ไม่สู้กันเลยเหรอ
สู้
หมายความว่าแบบมากมิวมากกว่า
ไม่ปรับ
ไม่รับกันเหรอ
ตุนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
รักมากกว่า
ถ้าเราบับเรากลับไปตีกันทำยังไงเนี่ย
<laughs>
อย่ายุแยงตะแคงลูก
แบบว่าบัฟกันอะบัฟกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อกี้บนเวทีก็พูดว่าแบบโดยปกติตีกันบ่อยอะค่ะ
ก็ดูอ่า
ทะเลาะกันบ่อยอะ
discuss กัน เวลามีอะไรก็ตัดสินใจก็จะ ถามความเห็นกันละกัน
ไม่ บนเวทีแซวๆเฉยๆนานๆทีจะทะเลาะกันทีอะไร
อ๋ออ๋อใช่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 
ใครชนะ
ปกติใครชนะ
ปกติใครชนะ
ต้องบอกว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเราจะไม่มีการ
แพ้ชนะ
ชนะแพ้ชนะกันต้องบอกว่าการที่เรา discuss กันเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือเปล่า
อ่า
อ่า
ถ้าดีขึ้น discuss ได้แต่ถ้าไม่ดีขึ้นต้องเว้น space ก่อนแล้วค่อยมากลับมาคุยกันใหม่
ส่วนใหญ่จะเรื่องอะไรอะคะที่ต้องแบบ มาอ่าน
เรื่อง
เอาแบบตลกตลกไหมตลกตลก
เอ่อเอ่อ
มีอันหนึ่งตลกตลกเหมือนเขาเคยโกรธผมเรื่องที่ผมถ่ายรูปแล้วผมใส่แว่นตากันแดด
อ้าว
อ้าว
แล้วเขาหาว่าผมไม่ตั้งใจถามว่าผมไม่ตั้งใจถ่ายรูป ไม่แต่ความจริงมันเขาไม่รู้เขาเห็นว่าแว่นมันดำไง แต่ว่าความจริงแว่นมันใส
มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่ไหม
ปกติก็
ก็นึกว่าแบบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราตั้งเขาตั้งใจถ่าย
ถ่ายที่เป็นร้อยรูปเลยไม่ตั้งใจเลย
บอกให้นับก่อนเวลาถ่ายชอบแบบนับ
นับแล้ว
ไม่ชอบ
นับถึง10เลย1 2 3 4 5 10ค่ะ
พอหลังจากวันนี้ถ้าพี่เขียนว่าแฟนได้ไหม
เขียนว่าเป็นคนที่รู้ใจกันก็ได้
อาจจะโอเค ได้หนึ่ง step โอเค
เพราะว่า
ตอนนี้
เพราะว่าทั้งสองคนชอบดูดวง
มันก็ยาว
พอดูแล้วรู้ว่าเป็นคนยังไง ไปเรื่อยเลยอ่ะ
ดูดวงคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดูดวงคืออะไรอ่ะ
take สองได้ไหม
ไม่ได้แล้วมันไลฟ์สด
ไม่รู้อะไร
ก็แซวแซวกันแบบคนรู้ใจกันมันรู้ใจได้ยังไงเอาไปดูดวงมาเลยรู้เป็นคนยังไง
แล้วยังไงคะตูนที่มิวบอกว่าคนรู้ใจได้ไหม
ก็รู้หลายเรื่องนะฮะ
ต้องทิ้งเหรอ
เราก็รู้เขาก็ต้องใส่ใจ
รู้เขารู้เรา
เออ
ไปเรื่อย ไปเรื่อย
มีอะไรนะ
สำหรับเราสองคนความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน healthy สำหรับเรา
โอ้ก็ ตอนนี้คือ healthy มากๆครับคือรู้สึกว่าเหมือนพออยู่ด้วยกันแล้วเหมือนได้กำลังใจแล้วก็ได้พลังงานบวกอยู่ด้วยกันตลอดเวลาคือไม่ว่าต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วในการต้องไปทำงานมีปัญหานู่นนี่นั้นแต่พอได้มาอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าเหมือนแบบสิ่งเหล่านี้มันสามารถแก้ไขได้แล้วก็ทำให้สภาพจิตเราดีขึ้น
เหมือนเจอคนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะบอกให้คนรู้ใจได้ไง
อย่างก่อนหน้านี้ต่างคนก็ต่างออกงานแล้วก็ต่างพูดความในใจกันว่าประทับใจกันยังไงอะลองพูดกันต่อหน้าแบบว่า
ปกติพูดอยู่แล้ว
ก็อย่างผมก็คือเห็นพี่มิวเป็นตัวอย่างในหลายเรื่องครับผมก็เวลาคนที่แบบแตกต่างกันมีมุมมองที่แตกต่างกันเราก็สามารถเรียนรู้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เขาเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้แบบ sharp มากอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ดีใช่ไหม
ดีดี sharp sharp
sharp
sharp มาก เราก็รู้สึกว่า มีหลาย ๆ เรื่องที่แบบเรา เขาเรียกอะไร intake เข้ามาปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองได้แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ดีครับ
โอ้โหตอบดีใช่ตอบไม่ถูกเลยนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนทั้งสองคน มีความเหมือนและความต่างกันที่ลงตัวครับคือบางทีอย่างที่คุณบอกว่าผมเป็นคนช้ามากแต่บางทีผมจะเป็นคนที่ตัดสินใจบางทีเร็วไปหน่อย ก็ต้องมีคนที่แบบ คิด หลาย ๆ ทางของเขาในการที่แบบช่วยคอยแบบ คอยตัดสินใจว่าเอ๊ะทางไหนไม่มีทางอื่นอีกไหมแล้วก็อาจจะใช้ระยะเวลาบางอย่างในการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้นมันก็ทำให้เหมือนชีวิตเราดีมากขึ้นด้วยในการตัดสินใจ
เรียกว่าตั้งแต่แบบ รู้จักกันมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นถูกไหม
ก็ค่อยๆเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าถ้านับตั้งแต่รู้จักกันมา10กว่าปีแล้ว10เท่าไหร่
12
12 ปี 13 ปีได้แล้วครับ สมัยนั้นยังนี่เลยยังเป็น น้องถาปัดแล้วผมเป็นพี่วิทวะอยู่
ผมเรียกพี่นิววิทวะ
อ่ะตอนนี้กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ครับ ดีใจดีใจมากๆถือว่าเป็นต่อไปนี้ทิศทางในเรื่องต่างๆ ของประเทศไทยเนี่ยจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น แล้วก็หวังว่า ทุกคนจะ happy กับชีวิตมากขึ้นในทุกๆทางเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ หลักๆก็เรื่องการคมนาคมตอนนี้เลยก็คิดว่าไปในทางทิศทางที่ดีมากขึ้นแล้ว
ครับก็ผ่านร่างเหลือร่างสุดท้ายใช่ไหมฮะเหลือร่างสุดท้ายจากสวครับผมอย่างที่หลายๆคนน่าจะรู้กันมาว่าผมกับพี่มิวก็เป็น
ใช่
speaker เป็น supporter ด้านสมรสเท่าเทียมมาตลอดครับผม marriage equality แล้ว อันนี้คือจุดที่ใกล้ความเป็นจริงที่สุดแล้ว ผมก็รู้สึกดีใจที่หลาย ๆ คนก็จะได้ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะผลประโยชน์ดีทางกฎหมาย
ครับ
ที่ตอบโจทย์ได้ว่าแบบคนเราจริงๆก็เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศสภาพไหน ไม่ว่าจะความรักความแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายก็เนี่ยแหละมันเป็นสิทธิ พื้นฐานของคนที่เป็นพลเมือง
งั้นเอางี้ไหมถ้าสมมติว่า ร่างกฎหมายผ่านแบบ 100%เราจะมาบอกว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง ทุกคนจะได้เชียร์
นะมัน
จะใช้เหรอ
จะใช้เหรอ
จะใช้เลยใช่ไหมผ่าน100%
จะได้ช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้เพิ่มมากขึ้น ช่วยกันเชียร์ให้มันผ่านมากขึ้น
ไม่
นึกว่าจะ
ใช้สิทธิ์จะใช้สิทธิ์
ใช้สิทธิ์
เลยใช้สิทธิ์
ก็ถึงตอนนั้นค่อยว่ากัน
ตอนนี้รักกันเนาะ ตอนนี้รักกันเนาะ
แล้วคือรักกันแหละเนาะ
รักกันแหละเนาะ
คือช็อกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ดีผม support
support กันโอเค
โอเคค่ะพูดเองหมดเลย
แกล้งนะ